ครับผมวันนี้ก็มาอีกบูธหนึ่งครับผมก็มาบูธโตโยต้านะครับก็มีโมเดลใหม่ที่ออกเกิดขึ้นนะครับก็ All New Hilux Champ นะครับก็ตามที่ โฆษณาอยู่ของหลายๆช่องที่เกิดขึ้นนะครับก็หลายๆช่องทางผมก็อีกขั้นหนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนอเรื่องของ รถนี้เป็นโมเดลที่ผมน่าสนใจอีกคันหนึ่งนะครับก็ด้วยเราเข้ามาดูภายนอกก่อนนะครับ สิ่งแรกนะที่เข้ามาด้วยราคาครับก็ เดี๋ยวเข้ามาด้วยราคาครับ
และอยากรู้
นะครับก็ นะครับในส่วนของราคาครับผมนะครับก็ราคาอยู่ที่นะครับก็จบด้วยที่นะครับ 2.4 ดีเซลนะครับ RC Auto Short Wheelbase นะครับ Adventure Package นะครับก็ 577,000 บาทนะครับก็ ด้วย มาดูด้านนอกครับก็สิ่งอุปกรณ์ต่างๆค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ก็ จะมีอุปกรณ์ตามอย่างดังนี้นะครับพี่
มีของแต่งด้วยเนี่ย
นะครับจบที่ 570,000นะครับก็มี rack ข้างบนนะครับ rack ข้างบน
ดีเซลอันนี้ก็
บล็อกอัพกุญแจต่างๆนะครับกุญแจใช้แบบโมนี้นะครับ แต่กระจกไฟฟ้าอันนี้ยังตัดออกจะใช้ล้อแม็กแบบนี้นะครับแต่งอันลอยในส่วนพื้นฐานนะครับใช้ rack ตัวนี้อยู่นะครับก็ขอบไฟนะครับก็ ด้วยราคานะครับก็ค่อนข้างที่จะ หล่อเลยทีเดียวนะครับยอมรับว่าหล่อเลยนะครับก็ เข้าถึงนะครับด้วยโลโก้สีแดงฮะ
มันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดไง Hilux Champ
Hilux Champ นะครับไฟหลอดไฟใช้ LED ครับ LED อยู่นะตัดทรงไป LED ละนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเป็น ตัว block up ดีเซลเลยครับก็ ชุดในการดูแลของ service ของ โตโยต้านี่ง่ายๆมากๆครับตั้งแต่ที่ผมใช้มาตั้งแต่ 10 กว่าปีตั้งแต่ผมใช้วีโก้นะครับก็ผมก็กล้าการันตีก็ไม่รู้เป็นความชอบส่วนตัวก็อย่างผมก็ไม่ทราบนะแต่ว่าในสิ่งที่ผมใช้รถมาก็ ค่อนข้างที่จะทนบริการ service ได้ดีนะครับโมเดลต่างๆนะครับหม้อน้ำกระจกนะครับตัว ECU ต่างๆนะครับปั๊มนะครับหัวเกียร์ กรองอากาศนะครับในส่วนของปั๊มเบรกปั๊มลม อุปกรณ์ต่างๆ protection ได้ดีนะครับแต่ ด้านนอกอันนี้ยังไม่ protect นะครับก็ไม่เป็นไรครับถือว่ารับราคาได้ครับ ส่วนได้ ในส่วนของ ไฟนะครับก็หลอดไฟนะครับเดี๋ยวดูแล้วมาดูข้างในกันนะครับก็ ติดโลโก้แชมป์นะครับประตูบานจับ นะครับก็ใครคิดเอาผมว่าจะเอา ไวเรียงอยู่เป็น short wheelbase สั้นๆนะครับก็เอาไป ขับเล่นๆนะครับก็ อันนี้มีลูกค้ารอรีวิวเดี๋ยวผมรอรีวิวให้อันนี้จะมี short wheelbase ด้านนอกนะครับให้เป็น top นะครับ จบฐานแบบนี้นะครับน่าจะโอเคอยู่นะครับ นะครับ ก็อันนี้มาเล็งให้เพื่อผู้สนใจนะครับ เข้ามาดูนะครับ
เท่าไหร่โยบหน่อย เรานั่งแล้วอึดอัดไหมครับหุ่นขนาดคุณอะ
โอเคนะ
ไม่พี่ แต่ถ้า
อันนี้เข้ามา
นั่งนานๆมีนิดนึง
อันนี้เข้ามา อันนี้เป็นตัวเสริมนะฮะแล้วก็
สูง
ผมลองเหยียบนะครับ อึ๊บ
นั่งแล้วรู้สึกมันเตี้ยไปหน่อย
ก็ในส่วนของเกียร์ครับผม เกียร์นะฮะเกียร์รถเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ
กล้าวข้าคือโตโยต้า
เกียร์โตโยต้านะครับ ก็แชมป์ ไฟนะครับพวงมาลัยต่างๆ ก็น่าจะ บลูทูธลมแอร์ตามปรับ low ปรับ high ได้ค่อนข้างเป็นปัจจัยพื้นฐานนะครับ
ใช้ตั้งแต่แคมรี่ยันยาริส
นะครับ ก็ รูปแบบการใช้งานก็ยังเป็นปัจจัยพื้นฐานเหมือนเดิมนะครับ ก็ตัดราคาตัด option ออกไปก็เพื่อเป็นทางเลือกให้กับ ประชาชนที่น่าสนใจนะครับ ก็ พ่อเลี้ยงไปสวนไปยางนะครับขับไปสวนยาง ยังได้นะครับผมว่าไม่ขี้เหร่ ขับไปเที่ยวเล่นๆชิลๆไปนะครับ ตาม ภาษาคนมีอายุนะครับ ผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ กับด้วยราคาที่น่าเข้าถึง เบาะก็น่าแพร protection ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาถ้าคิดไปเสริมเอาไปใส่เบาะไฟฟ้าก็ได้นะครับ ก็กระจกมองหลังต่างๆก็ น่าจะเป็นปรับหมุนได้นะครับ ก็ส่วนที่ protection อันนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ ก็วัสดุโดยรวมก็ค่อนข้างที่จะ ดีแต่ผมชอบ rack นะครับ ส่วนของปัจจัยพื้นฐานก็ทั่วๆไปนะครับ ก็ขับได้นั่งได้แอร์เย็น อย่าคิดมาก อย่าคิดเยอะนะครับผมด้วยราคาก็ประมาณนี้ถ้าใครจะเอา option เด็ดๆเลยๆก็ต้องดีๆครับก็ต้องวีโก้ตัวท็อปเลยนะครับ ก็ เผื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้สนใจเพื่อครับ มีรถคันที่1คันที่2เอาไป อยู่บ้านนะครับ ก็ ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับ Hilux Champ นะครับสำหรับผมที่ผมรีวิวนะวันนี้เองก็น่าจะเผื่อเป็นข้อมูลสำหรับประชา ทีมงานหรือทุกท่านนะครับ ที่ไม่น่าสนใจก็
แล้วยิ่งเป็น
ส่วนของไฟท้ายนะครับ เบาะท้ายนะครับ ก็
แล้วก็รถไอ้พวกนี้
จะเป็น
ไอ้พวกของแต่งมันทั้งหมดเนี่ยประมาณเท่าไหร่
อันนี้มันต้องเช็คเคลียร์มันเป็น JCC ค่ะ
จะเป็นโตโยต้าท้าย อันนี้โตโยต้าท้ายสวยนะฮะ
อ่ะรถแบบนี้รถแบบนี้ให้ดู
สกรีนโตโยต้า อันนี้ด้วยราคานะครับก็โมเดล line up นะครับ ก็สีเทาสีขาวสีครีมเนาะ
ขาวถ้าสี grey เพิ่ม7,000
อ๋อนะครับ
สี grey กับสี silver
7,000 7,000นะครับเอาโอเคเราได้ถือกล้องให้เราหน่อยนะครับ
ฮะ
ถือกล้องให้เราด้วยนะครับด้วยราคาของ Hilux Champ นะครับ ผมชอบอย่างเดียวคือโลโก้นี้ โลโก้ที่เป็นโชว์พื้นฐานนะครับของโตโยต้านะครับ ก็ วันนี้เองก็น่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจกันอื่นก็ชอบหมดนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับเผื่อคนเป็นผู้ตัดสินใจ อยู่ที่ลูกค้าครับ ชอบไม่ชอบสวัสดีครับ ดูพื้นฐานของเขาประกอบให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวช่างประกอบราคาประกอบง่ายๆมากๆนะครับโตโยต้า แผงประกอบแผงหลังให้ดูนะฮะก็ ส่วนของล้อยางต่างๆ ก็ ตอนนี้ ตัว Hilux Champ ยังไงก็ขายได้ครับผมเชื่ออย่างนั้นครับก็ แบรนด์ด้วยทาม่า แบรนด์เท่ๆครับ รถแนว
เหมือนรถญี่ปุ่นนะ
พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงนะครับผมมาเตอร์นะฮะ มาเอารถพ่อเลี้ยงกันนะครับผมนะฮะ